โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน คิววันนี้นะครับ คิวเป็นคิวของน้องเล็กนี่ นะครับ น้องเล็ก CT 125 คันนี้เนี่ย หน้าตาเขาจะกวนๆหน่อยนี่ครับ CT 125 ของ Honda หลายคนที่อาจจะยังไม่ค่อยได้มีข้อมูลของเจ้า CT 125 เท่าไหร่นักนะครับ เพราะอาจจะเป็น อาจจะเพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งจะเริ่มศึกษาเรื่องการ ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือ กำลังมองหามอเตอร์ไซค์แบบเจ๋งๆ เอาไว้ขี่เล่นแถวบ้าน เดินทางต่างจังหวัดใกล้ๆ ขี่สบายๆ สนุกสนุก เจ้า CT 125 เนี่ยถือเป็นคันอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์สิ่งนั้น นี่ครับ แต่ปัญหาของมันคือมันหายาก <laughs> มันหายากแล้วมันก็จองนาน คันนี้จองกี่เดือนนะ กี่เดือน เดือนเดียวเองเหรอ เฮ้ยจริงเนี่ยอ๋อสีเขียวใช่ไหมสีเขียวใช่ไหม สีเขียวนี่ก็จะเป็นสีปีประมาณปี 19 นั่นเพื่อนนะ แต่สีใหม่ปัจจุบันสีใหม่มันมารอนาน CT 125นะเครื่องยนต์ 125 นะครับ มีรถประเภทนี้นะครับ ก็คือมีขายอยู่ที่Honda Club House เท่านั้นนะครับ Honda ที่เป็นศูนย์ Honda Club House ก็จะต้องเข้าไปดูกันแหละว่า Honda Club House มีอยู่สาขาที่ไหนบ้างนะครับ แต่จะไม่ใช่ร้านมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตามตรอกซอกซอยเป็นที่แน่นอน และไม่ได้ขายใน Big Wing ไม่ได้ขายใน Big Wing นะเพื่อนนะ นี่ครับ โอเค เจ้า CT 125 คันนี้นะครับ ใหม่กริบกริบ ออกจากศูนย์ และนี่คือตัวอย่างดีๆ อย่างหนึ่งที่เราอยากให้เพื่อนๆลอกเลียนแบบ นะครับ ของชายหนุ่ม หนุ่มหล่อนะครับ แถวประเทศนนทบุรีนี่แหละ นะครับ คือซื้อรถมาแล้วได้รถมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งขี่เข้าบ้าน นะครับ อย่าเพิ่งขี่เข้าบ้าน แต่งก่อนครับ จะได้นอนหลับฝันดีคืนนี้ สำหรับพ่อหนุ่มคันนี้นะครับ เลือกจัดปี๊บอลูมิเนียมนะครับ แล้วปี๊บอลูมิเนียมที่ทางเราเลือกให้แล้วดูว่าเหมาะ กับ CT 125 คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี๊บ Panther กล้อง นะครับ PLO 65 46 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี๊บพรีเมียมอีกตัวหนึ่งที่เรา ภูมิใจนำเสนอนะครับ วัสดุนะครับก็จะออกพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็นปี๊บทรงมนเพื่อน เป็นปี๊บทรงมนนะครับ มือจับ นะครับ สีเป็นสีสแตนเลสตัดกันกับตัวฝาตัวปี๊บเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็วัสดุทำมาดูพรีเมียมเลยนะครับ มุมของตัวปี๊บนะครับ ให้มาอย่างแข็งแรง เหมือนเดิม นี่ฮะ ชุดล็อกเป็นชุดล็อกตามสไตล์ของ Panther เขา นะครับไขกุญแจแค่ดอกเดียวนะแต่ให้มา2ดอกใช้กุญแจดอกเดียวนะครับไขกุญแจครับปลดล็อก นะครับยกสลักขึ้นเก็บสลักก่อนครับแล้วเปิดฝาบน นะครับอาจจะมีคำถามว่าบนฝาเนี่ยสามารถวางเทิร์นเต็นท์วางเทิร์นของกระเป๋ากันน้ำเพิ่มได้ไหมวางไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับทำมาเพื่อให้บรรทุกอยู่แล้วนะครับหรือเมื่อถึงที่พักแล้วเราจะถอดปี๊บเอาไปวางตั้งเป็นโต๊ะกาแฟก็ย่อมทำได้นะครับนี่ครับเปิดฝามาครับจะเป็น ตัวฝาจะมี inner มาให้แล้วก็มีช่องเก็บของมาให้แบบนี้ครับ ตัวกล่องไอตัวปี๊บเนี่ยนะครับใส่หมวกกันน็อกได้1ใบแบบนี้ครับ1ใบแบบเต็มใบเลยนะแล้วก็เหลือพื้นที่ประมาณนึง นะครับเช่นกันครับที่ตัว body เองเนี่ยก็จะให้ตัว inner มาด้วย นะครับนี่ฮะ ให้ตัว inner มาด้วยซึ่งตัว inner นี่สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะออกมาซักทำความสะอาดได้ นะครับ โอเคเรามาดูชุดล็อกแล้วก็ถาดกันนิดนึงว่าสำหรับเจ้า Panther 46 ลิตร PLO นะครับตัวนี้เนี่ย ถาดล็อกลักษณะเป็นยังไงไขกุญแจปลดล็อกเก็บดึงสลักขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จับปี๊บให้มั่นคงดึงถอยหลังเฉยๆเลยนะครับปึ๊บ แบบนี้ครับ นี่ฮะ ตัวถาดล็อกเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีทางเลือก2ทางในการติดตั้งนะครับก็คือว่าทางเลือกทางที่1ก็คือติดตั้ง โดยใช้เหล็กปีกนกหนีบข้างล่าง นะครับลองดูเหล็กปีกนกนะ นะครับโดยใช้เหล็กปีกนกสิ่งนี้ครับเราเรียกว่าเหล็กปีกนก นี่ครับ โดยใช้เหล็กปีกนกหนีบกับตัวโครง นะครับโครงเพลทของตัวรถ CT เขานี่แหละนะครับอันนี้เป็น option ที่1ส่วน option ที่2ก็คือนะครับเราอาจจะทำการเจาะที่ตัวถาดเพื่อให้รูมันตรงกับ ตัว plate ล็อก นะครับหรือ นะครับ option ที่3นะครับ option ที่3ก็คือสั่งทำ plate พิเศษขึ้นมา เป็น plate ที่เป็น shape เดียวกันกับตัวถาด plate ของ CT 125ก็เลยแบบนี้ครับงานนี้เป็นงานของ Panther นี่ฮะ สั่งทำตัวนี้ชิ้นต่างหากได้ซึ่งเราจะสามารถที่จะวางหมุดล็อกแล้วใส่ตัวปี๊บของ Panther ได้เลย โดยไม่ต้องวางถาดชิ้นนี้ละ ไม่ต้องวางถาดชิ้นนี้ละ สามารถสั่งได้นะเพื่อนนะนี่ฮะเวลาใส่ครับหลักการของเขา นะครับก็ให้ตัวถาด นะครับตัวเดือยที่ถาดเนี่ยมันเข้าสลักล็อกทุกสี่ เล็งให้ดีนะครับ ให้มันเข้าล็อกและมั่นใจว่าเข้าล็อกหมดแล้วนะครับ ครับดันไปข้างหน้านิดนึง กดไขกุญแจครับเอาสลักลงมาเกี่ยวชุดล็อกด้านล่าง แบบนี้ครับแล้วก็ยกกด ล็อกทุกครั้ง นะครับจุดนี้ต้องล็อกทุกครั้งย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการดีดตัวนะครับของตัวปี๊บ โอเค อ่ะ สำหรับคันนี้เนี่ยอันนี้เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นนะครับถือเป็นปี๊บรับขวัญกันเลยนะโปรเจกต์เริ่มต้นของคันนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมีภาคต่อไปอย่างเป็นที่แน่นอนนะครับผมแต่เดี๋ยวจะตามมาด้วย Crash Bar Spotlight นะครับแล้วก็ของ gadget ต่างๆนะครับเอาวันนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับคันนี้นะครับสนนราคาเซตนี้นะครับพร้อมถาดล็อกตัวปี๊บพร้อมถาดล้ออ่อนและมีเบาะพิงด้วยนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีนี้ก็ไปก่อนครับ